สวัสดีค่ะเรา SIXER .OFFICIAL เพราะพวกเราคือข้าวหก ขนมหก น้ำหก ห้องหกถูกแล้ว วันนี้นะคะเราจะมาพาไปชมบรรยากาศการหาเสียงของแต่ละพรรคจะมีการลงสมัครประธานนักเรียนในปีการศึกษาหน้าค่ะ ไปกันเลยค่ะ แล้ว ก็เหมือนเดินมาระหว่างทางก็เจอผู้ลงสมัครพรรคหนึ่งนะคะ เราจะไปสัมภาษณ์กันค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นหัวหน้าฝ่ายกิจกรรม หัวหน้าฝ่ายกิจกรรมของพรรคชื่ออะไรคะ
ชื่อพรรคพี่พีพังพร้อมพี่น้องเลือกเลยค่ะ
ค่ะพรรคนี้นะคะมีจุดเด่นที่หน้าตาดีค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นหัวหน้าฝ่ายกิจกรรมนะคะ แต่ว่าประธานรองประธานและเลขาอยู่ตรงนั้นค่ะ คนที่ยืนอยู่ผู้หญิงนะคะ เป็นประธานนะคะ ส่วนคนที่เป็นผู้ชายค่ะเป็นรองประธานค่ะ ที่นั่งอยู่ทำหน้าเก๊กๆค่ะเป็นเลขา
อุ้ยเขามีการถ่ายนู่นนี่นั่นกันนะ
เขาจะแบบหาเสียงทำโปสเตอร์อะไรอย่างนี้นะคะ
จริงเหรอ
ค่ะ ที่บอกไปใช่ไหมคะว่าจะมีการหาเสียงแต่ว่าเรามีทั้งหมด4พรรคค่ะแล้วก็เลยจะหาวันละพรรคคือวันนี้พรุ่งนี้ก็คือวันนี้เป็นวันอังคารพุธพฤหัสศุกร์ก็คือครบ4พรรคพอดีแล้วจะถ่าย4วันนะคะ วันนี้เป็นพรรคที่1ค่ะพรรคเบอร์1
ครับม.5/7 นะครับ มาจากพรรคการเรียนนะครับ มาลงสมัครเป็นประธานนักเรียนนะครับ เดี๋ยวเราจะมีการแสดงเล็กๆน้อยๆให้ทุกคนดูหน่อยนะครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับ พี่พรรคเบอร์1ค่ะ เราจะมาสัมภาษณ์กันนะคะ ว่านโยบายแล้วก็จุดประสงค์เป้าหมายของพี่เขาจะทำอะไรบ้างนะคะ เพื่อส่งเสริมโรงเรียนค่ะ
อ๋อสำหรับนโยบายนะครับก็ได้พูดไว้แล้วนะครับวันหาเสียงนะครับ ส่วนจุดประสงค์เป้าหมายก็คืออยากพัฒนาโรงเรียนครับให้มีแนวทางที่ดีขึ้นครับผม
ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะสำหรับการให้ความร่วมมือในการให้สัมภาษณ์ของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผมนายสุวิทย์ ปทุมนะครับ เป็นรองประธานพรรคครับ ชื่อเล่นชื่อเองเจนครับของ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพระประภาทิพย์คงคณาเชิญพิษชื่อเล่นชื่อปิงปอง
นี่นะคะเราก็อยู่กับประธานพรรคเบอร์2ค่ะเราจะให้พี่เขาแนะนำตัวแล้วก็พูดถึงจุดเด่นของพรรคหน่อยค่ะ
ก็สวัสดีครับผมนายกรวิทย์ศรีปทุมนะครับเป็นประธานพรรคเบอร์2นะครับก็จุดเด่นของพรรคเรานะครับก็มีกิจกรรมด้านวิชาการนะครับด้านวิชาการเนี่ยเราจะเด่นๆเลยนะครับเพราะว่าด้านโครงงานเนี่ยเผื่อน้องๆคนไหน ไม่สามารถทำโครงงานได้หรือว่าไม่กล้าไปปรึกษาครูนะครับเราก็มีทีมที่ปรึกษาที่คอยให้คำปรึกษาน้องๆครับผม
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เราถ่ายมุมข้างอะ เป็นคนถ่ายมันเขินมาก คุ้นๆ นั่งถือกล้อง
สวัสดีค่ะ พวกเราพรรค Love L Learning คือการเรียนรู้ค่ะ
ไอ้เหี้ย
O Overall เราจะพัฒนาทุกๆอย่างค่ะ V Voice เราจะเป็นกระบอกเสียงให้กับทุกๆคนค่ะ E Efficiency เราจะทำงานอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
และตอนนี้นะครับเราก็ได้อยู่กับประธานทางเบอร์3นะครับวันนี้เราก็จะมาถามสัมภาษณ์เกี่ยวกับ เรื่องพรรคของเบอร์3กันนะครับก็คืออยากจะถามว่าสโลแกนและก็เป็นของพรรคยังเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะสำหรับพรรคเรานะคะมีชื่อว่า Love สโลแกนนะคะมาจากตัว L ค่ะ L คือ learning เรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ O overall ค่ะ เราจะพัฒนาทุกๆอย่าง V voice เราจะเป็นกระบอกเสียงให้กับทุกๆคน แล้วก็ E efficiency เราจะทำงานอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ค่ะพรรคของเรานะคะ นโยบายอาจจะแบบไม่ได้สวยหรูค่ะ แต่ว่าเราจะผลักดันให้ทุกๆ นโยบายนะคะ เป็นไปได้จริงค่ะ เพื่อนักเรียนทุกๆคนในโรงเรียนค่ะ
อาทิตย์หน้าครับอย่าลืมมาใช้สิทธิ์กันนะครับก็ขอขอบคุณพี่ประธานพรรคเบอร์3เลยนะครับขอบคุณครับ
ชอบเบอร์ 4มากๆชอบมากๆคืออยากจะไปเจอเขาสักครั้งในชีวิต อยากจะชูป้ายไฟใกล้ๆด้านใต้เขาในระหว่างที่เขากำลัง พูดเสนอพรรคอยู่คืออยากได้เห็นกับตาสักครั้งในชีวิต คือชอบมากๆอย่าลืมไปเลือกกันนะคะชอบมากๆเบอร์ 4อยากไปเห็นกับตาเลยรอดู เราไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วหัวใจมันเต้นอย่างนี้
เราอยู่วุ้นเส้นนะคะ รู้สึกยังไงกับวันเกิดที่ผ่านมาคะ
ก็ดีค่ะ มีคนมาแฮปเยอะมากเลยก็แบบเขินอ่ะ อะไร
มีความสุขมากนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่กับ น้ำฟ้านักเต้นเท้าไฟนะคะ แล้วก็เอลดีเต้นถึงวิกถึงขิงถึงรสถึงรสชาติถึงอารมณ์นะคะรู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาเต้นในวันนี้
โอ้ตื่นเต้นมากเลยค่ะ รู้สึกว่าแบบตอนนี้ก็คือแบบ อยากเต้นแล้วค่ะใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะลีกไปตอนนั้นกันเลยหนึ่งครับ
นภารี
เท่อะ
เลือกเบอร์4จุลาภรณ์ขจรไกลไกลไกล
สวยสวยน้องปิมสวย
ที่น่ารักมากน่ารักอ่ะ ไอ้ยา อ้าว สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับประธานพรรคเบอร์4นะคะ เราก็จะมาสอบถามเกี่ยวกับพรรคเบอร์4นะคะโอเคค่ะ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อจิดาภาจันทลังนะคะ พี่จังค่ะ ลงสมัครเป็นประธานพรรคเบอร์4นะคะ แล้วก็อยากเป็นประธานนักเรียนด้วยค่ะ ค่ะสำหรับพรรคของเรานะคะ วันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะคะ ที่ในเรื่องทั้งอุปกรณ์ความพร้อมนะคะ ยังไม่พร้อมเท่าไหร่นะคะเนื่องด้วยความขัดข้องของอุปกรณ์ แล้วก็เรื่องของเวลานะคะ วันนี้เรามีเวลาค่อนข้างจำกัดต้องขออภัยด้วยจริงๆนะคะ แต่ว่าก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะสแกน QR code ตรงป้ายหาเสียงเราทั้ง 5 แบบนะคะ มีให้ทุกคนสแกนนะคะ สแกนเข้าไปอ่านรายละเอียดของนโยบายแต่ละอย่างของเรานะคะ ก็ยังไงก็ฝากทุกคนนะคะ พิจารณาเบอร์ 4 ไว้ในวันที่ 11 มีนาคมนะคะ เชิญชวนทุกคนมาเลือกตั้งด้วย เชิญชวนทุกคนกาเบอร์ 4 ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ